สวัสดีครับต้นเลียบเหนือแต่งนะครับ อันนี้จะรีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะ เสียงอาจจะดังนะครับ ส่งงานคลิก160นะครับ ตัว Standard นะครับ ที่ตอนแรกลงรีวิวไปให้ดูนะครับ ว่าเขาจัดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ชิวใส กบแฮนด์นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาเป็นชิวเดิมนะ เอ้ยแฮนด์เดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ต่อไปก็คือโหลดหน้า 1.5 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นชุดเซตสปริงน้ำมันนะ แล้วก็เป็นแม็กคลิกนะครับ แม็กคลิกแล้วแม็กคลิกแท้นะครับ เบิกศูนย์นะ ใส่ PCX160 ก็จะต้องมี spacer เห็นไหม spacer จานนะครับ อันนี้ครบชุดเลยนะ เป็นเสร็จอยู่ประมาณ 8,000 บวกๆนะครับ เบาะเป็นเบาะทรงกลางครับแบรนด์ PM Racing นะครับ ก็คือแบรนด์ที่ผมขายอยู่นั่นเองนะ มันจะมีโลโก้ญี่ปุ่นโลโก้อิตาลีนะแต่เราจะสั่งนะครับนี่ลูกค้าต้องการแบบนี้นะ อันนี้เป็นทรงกลาง มันจะดูต่ำๆนิดนึงนะ แต่ว่านั่งสบายแน่นอนนะครับ โช้คหลังมันจะเป็น 365 ลูกค้าเขาไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะ รถได้จะดูสูงนิดนึง ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าทำการล้างชุดข้างก็เปลี่ยนขาตั้งโหลดนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาใส่ทำไมนะ เพราะว่าโช้คหลังสูงมาก ใส่ขาตั้งโหลดก็คือเอียงชิบหายนะครับ ล้างชุดข้างแล้วก็ละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็โดยรวมก็คือประมาณนี้นะ อาจจะดูแพงครับ แพงตรงแม็กคิกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเซตโช้คหน้าเซตอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับมันต้นเลียบเหนือแต่งนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคขอบคุณครับ